กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ฟังนะคะ เจอกันรอบนี้มีเด็กน้อยค่ะ มาอยู่ในห้องจัดรายการกับเอด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้อนรับน้องๆนะคะ จาก The Star 11 ด้วยนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นหลานยังได้เลยเนี่ย <laughs> นะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวส่งเสียงให้กับคุณผู้ฟังชาว OK Love หน่อย มีใครบ้างเอ่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาตังระดับดาวศรีระวงศ์ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ หญิงลินพิตาจินดาภูค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ เกรซ เกวลิน พูนพีไกรค่ะ
นี่นะคะ มาครบเลย3สาวนะคะ จากบ้าน The Star 11 เนาะ น้องมาตัง น้องหญิง น้องเกรซนะคะ ได้ข่าวว่าวันนี้นี่เริ่มทัวร์ตั้งแต่กี่โมง ไหนเล่ามาสิ
10
10
10 โมง
โมง
โมงค่ะ
ค่ะ
10 โมงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการแข่งขัน The Star 11 เนี่ย เหมือนเพิ่งจะจบไปเมื่ออาทิตย์
2 อาทิตย์ค่ะ
กี่อาทิตย์เอง
สองอาทิตย์
2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้น้องๆทั้ง3คนเนี่ยมีผลงานให้ได้ติดตามกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แอบไปทำกันตอนไหนยังไงไหนเล่าให้พี่เอ๋ฟังหน่อย
ตอนอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ตอนอยู่
ค่ะ
นะคะ
ในบ้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่คือ
ใช่
ค่ะ
เกรซกับพี่หญิงเนี่ยจะไปอัดซิงเกิลกันก่อนค่ะ ส่วนมาตังเพิ่งได้
อืม
ได้
วันคอนเสิร์ต
ก่อน
เพลง
ปิดเลย
วันคอนเสิร์ตปิด
เหรอเฮ้ย 2อาทิตย์เองนะมาตัง
ใช่ค่ะ
อาทิตย์เดียวค่ะ
มาตังได้ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์เดียวเอง
ต้องลองขึ้นโชว์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือมีเวลาจำเนื้อเพลงวันหนึ่ง แล้วก็ไปอัด demo แล้ว
เออ
อัดเสร็จปั๊บก็มีเปลี่ยนดนตรีเพิ่มจังเปลี่ยนจังหวะกลองแล้วก็เพิ่มเบสเพิ่มความเป็น
อืม
band ดนตรีให้มันสดมากขึ้นค่ะแล้วก็ไปอัดใหม่อีกทีก็คือแบบจะขึ้นโชว์แล้ว
ค่ะ เหรอ
อัดประมาณเวลา
ใครทำกับน้องได้ขนาดนี้อ่ะแต่เราก็ทำได้เนาะผ่านมาได้ด้วยดี
ตีหนึ่งอะค่ะ ค่ะก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะก็ดีใจ
ทำ ดีใจอดนอนบ้างไหมหรือยังไง
ก็นิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปบรรยากาศการเข้าประกวด The Star 11 กันหน่อย พี่เอ๋สารภาพนะคะว่าด้วยอายุอานามแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วติดเดินแบบถ่ายแบบนู่นนี่นั่น ก็เลยต้องมาตามแบบว่าดูย้อนหลัง แต่ว่ายังดูไม่จบสักเท่าไหร่นะคะ ถามน้องหญิงกับน้องเกรซก่อนกันละกันนะคะว่าในช่วงของการประกวดเนี่ยก็จะมีการได้เรียนรู้การร้องเพลงเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วพอแบบว่าต้องทำเพลงของตัวเองอย่างเงี้ยอันนี้คือมีก่อนน้องมาตังนะมาตังยังไม่มาไง
<laughs>
แล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะในช่วงระยะเวลาที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้เอาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาใช้กับเพลงของตัวเองเนี่ยยังไงบ้าง
ก็เยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเวลาเราเรียนในบ้านเราก็จะได้ความรู้ใหม่แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ที่เราก็ไม่เคยรู้มาก่อน
อืม โอ
ว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการทำงานจริงอะค่ะ
้
ใช
ในการที่
อืม
่
เราได้อยู่ในบ้านคือเหมือนทำงานจริงเพราะเราก็ต้องซ้อมคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์เลย
อืมอืมอืม
แล้วขึ้นโชว์ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างของพี่หญิงเนี่ยค่ะ เขาจะถนัดร้องเพลงแบบ
โอ้
inner แรงๆค่ะใช้อารมณ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วคือเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เรียนทั้ง
มีเรียน acting อะไรเงี้ย
acting เรียนเต้นเรียนร้องเพลงไปด้วย
อืม
ก็พี่
ค่ะ
เอามา
หญิงก็จะได้ดึงของการ acting มาช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ๋อแต่จริงๆก่อนหน้านี้มีเขาเรียกว่าอะไรอะมีทักษะเรื่องการ acting อะไรแบบนี้ไหม
พี่หญิง
<laughs>
มีปะ
เคยค่ะใช่ไหม
อ๋
เคยบ้าง
ตอนเด็ก
อเคยเรียนมาบ้างนิดหน่อย
เด็กๆค่ะละครนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเพราะว่าเราโตขึ้นทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแล้วก็
เออเออเออ
บทเบิดหรือว่าอะไรแบบ character ตัวเองหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องแบบ
อืม ค่ะ
โตขึ้นใช่
อืมมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปน้องเกรซล่ะน้องเกรซเป็น
ค่ะ
ของเกรซก็เป็นคล้ายๆของพี่หญิงค่ะแต่ของเกรซเนี่ยก็จะมีแบบท่า
ยังไงบ้าง ค่ะ
เต้น
เต้นเพิ่มเข้ามา
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีท่ามี
มจ้ะ
step ขึ้นแล้วก็แบบเหมือนกับเพลงที่เกรซร้องเนี้ยค่ะมันจะต้องใช้
ค่ะ
feeling ที่แบบเหมือนกับเซ็กซี่นิดๆอะค่ะ
เออเออเออ
แต่คือเกรซเนี่ยเป็นคนห้าว
เออเออเออ
เวลาร้องออกมามันเลยดุ
อ๋อพี่เอ๋นึกว่าจริงๆตัวตนน้องเกรซก็เซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือเพลงที่ตอนนี้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเป็น
ค่ะ
draft ที่2ค่ะ draft แรกของเกรซที่ทำไปแล้วมันคือมันดุไปค่ะดูแบบผู้ชายไปก็เลยโดนแก้ใหม่คือก็ต้องเพิ่ม
อืม อ๋อ ค่ะ
feeling ว่าเฮ้ยทำให้มันเป็นสาวหน่อยได้ไหมแบบใส่คืวาม
อ ม
จริตการลงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเพลงของตัวเองมาแล้วเพลงของน้องเกรซคือเพลงที่มีชื่อว่าคนเจ้าชู้
คนเจ้าชู้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอ๋ถามก่อนว่าก่อนที่เราจะได้เพลงนี้มา คือเราได้มีการพูดคุยกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ก่อนไหมว่าเอ้ยพี่หนูอยากได้แบบนี้หรือว่าเขามอง character เราแล้วแบบเฮ้ยอ่ะเกรซเอาเพลงนี้หญิงเพลงนี้มาตามเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาถามเราก่อนเนาะ
ของเกรซคุยก่อนค่ะคือทุก
ค่ะ
ทุกคนเลยค่ะว่า
คนได้คุยก่อน
อ๋อเหรอ
ชอบแบบไหนสไตล์แบบตัวเองเป็นแนวแบบ แต่เขาจะมองจาก character หลักๆของเราแล้วก็ถามว่าชอบเพลงช้าเพลงเร็วเพลง
character เราก่อน
เขาจะถามว่าในทำนองว่าทั้งหมด
สไตล์แบบไหน
อืม
เนี่ย week ทั้งหมดที่เราทำมาชอบ
ชอบแบบไหน
week ไหนที่สุด
วีคไหนที่สุด
อ๋อเหรอ
ชอบแนวเพลงแบบไหนแต่อย่างเกรซอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกเขาว่าชอบเพลงคืนที่หนึ่งค่ะเพราะว่า
เออเออ ค่ะ อืม
ได้ใช้เสียงด้วยได้เต้นด้วยค่ะ
ได้โยกนิดๆอะไรแบบนี
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่
้
แบบมันออกฮิปฮอป R&B อย่างเงี้ยค่ะชอบ
อื มนะคะก็เลยได้เพลงคนเจ้าชู้มา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้โยกนิดๆด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่
แล้วของน้องหญิงล่ะ
ก็หญิงจะชอบเพลงช้าค่ะแล้วก็ชอบเป็นแนวแบบ
อืม
soft rock อาจจะไม่ได้แบบหนักแบบโหบอดี้สแลมอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีความเป็นผู้หญิงอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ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  เออป๊อปร็อกแบบ เน้นซีนอารมณ์
ก็เป็นแบบ soft rock อะค่ะก็เบาลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ
วิธีการร้องเพลงนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากเพลงร็อกเพราะถ้าเพลงร็อกก็จะแบบหนักๆหนักๆค่ะแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบมีลมๆเข้ามาช่วยให้มันดูแบบเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะ
อืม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  อืม อืมแล้วน้องมาตังล่ะ
ค่ะ
พี่ๆเขาถามไหมมาตังอยากได้เพลงไหนหรือว่าจับให้หนูเลย
ก็อย่างที่พี่เกสบอกก็คือเขาจะถามว่าแต่ละ week เราชอบ
อืม
week ไหนมากที่สุดหนูก็บอกว่าชอบ week เพลงพี่เบิร์ดเพลงเธอผู้ไม่แพ้ซึ่งมันเป็นความหมายเหมือนกับให้กำลังใจทุกๆคนก็คือหนูเป็นคนที่ชอบเพลงความหมายบวกๆแล้วก็พี่เขาก็ถามแบบเรื่องแนวดนตรีว่าอยากได้แนวไหน
เออ อืม อืม อืมอืมอืม
หนูเป็นคนชอบฟังแนวร็อกร็อกก็เลยบอกว่าแบบอยากลองแบบเป็นดนตรีสดๆเป็น band อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็เลยได้เพลงนี้มา
ก็เลยได้เพลงนี้มาแล้วชอบไหมชอบไหมเอาจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ ชอบค่ะชอบชอบชอบทั้งความหมายเนื้อหาแล้วก็ดนตรีแล้วก็จังหวะก็พอดีกับตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
ค่ะ อืม
โยกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นป๊อปร็อก
เออ เหรอจริงๆอย่างน้องมาตังอ่ะถือว่าเป็นแชมป์เดอะสตาร์ผู้หญิงคนที่สอง ใช่ป่ะ
ค่ะ
ของการประกวด แล้วพอแบบได้รางวัลมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมี feedback อะไรแบบกดดันไหมว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นแบบเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเธอจะต้องมีนู่นนี่นั่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมีใครแอบมาเมาท์มอยไหม
ก็มีแบบว่าเหมือนกับมีแบบบางคอมเมนต์ก็บอกว่าน้องเขายังเด็กยังมีอะไรต้องแบบพัฒนาอีกเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วก็มีเหมือนกับเปรียบเทียบกับพี่แก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่เราไม่ได้
อ๋อ เฮ้ยแต่ก็คล้ายกันนะ
ไม่ได้
สีผิวก็แลดูแบบไม่ไกลกันเท่าไหร่อะไรมีคนแซวเปล่า
<chuckles> ค่ะก็แบบ
ม
มีค่ะมีค่ะแบบ
ี เออเออเออ
เราก็ไม่ได้แบบเอามาเปรียบเทียบกันมากเพราะว่า
เออ
ด้วยความที่หนูเป็นเด็กแล้วหนูมีพี่แก้มเป็นไอดอลอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เออ
กับสิ่งที่แบบเขาแบบคอมเมนต์อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่เชื่อว่านะคะหลายๆคนเนี่ยก็คือเชียร์แบบน้องมาตังแบบสุดฤทธิ์เหมือนกันนะเพราะว่าในวันแข่งจริงเนี่ยก็จะมีแบบว่าทางทีมงานไปดูอีกวันนึงเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะพูดอย่างนี้ คือเสียงหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือว่าเชียร์กันสุดฤทธิ์เลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยกลับมาพูดถึงเรื่องของเพลงกันก่อนดีกว่านะคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังชาว OK Love เนี่ยก็จะได้ฟังจากที่ OK Love แล้วแหละเพราะว่าได้มีการปล่อยซิงเกิลของน้องๆแต่ละคนกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวย้อนกลับมาที่คนเจ้าชู้ของน้องเกรซกันสักหน่อยนี่นะคะได้เพลงคนเจ้าชู้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องมาทำการบ้านอะไรเพิ่มไหมอะน้องเกรซ
ค่ะ ก็ต้อง balance ค่ะเรื่องเต้นกับเรื่องร้องค่ะให้มันแบบโอเคถ้า you เต้น you ต้องร้องได้ด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าร้องปุ๊บแล้วจะเต้นไม่ได้นะอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนร้องไปด้วยเต้นไปด้วยมันเหนื่อยนะ
เหนื่อยค่ะ
หายใจทันได้ยังไงอะ
หายใจไม่ทันค่ะ
แต่ว่าเพลงของน้องเกรซก็ยังแบบว่าไม่ได้เต้นแบบแรงมาก
ไม่ได้เร็วมาก คือท่ามันเยอะไงคะเก็บทุกเม็ดอะค่ะ
อ
แล้วท่าแบบเหมือนท่าลงไปเต้นข้างล่างอะไรเงี้ยแบบใช้ขย่มใช้อะไรเงี้ยค่ะ
ื ม ค่ะ แล้วเพลงคนเจ้าชู้เนี่ยพูดถึงอะไรอะน้องเกรซ
พูดถึงว่าตัวเราอะค่ะไม่คือเราโสดแล้วพอแบบ
อืม
โอเคเราต้องการใครสักคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยไม่เอาขอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื มค่ะ
คือถ้าคนเจ้าชู้เข้ามาก็จะแบบอุ๊ยตอนนี้ยังไม่อยากมีใครหรอกแต่ถ้าคนดีเข้ามาก็โอเคแต่สุดท้ายแล้วเราก็เอาคนเจ้าชู้นั่นแหละค่ะ
อืม อืม นั่นไงให้มันได้อย่างนั้นนะคะแต่ก็คือเป็นเพลงแรกในชีวิตเลยแหละเนาะของน้องเกรซนะคะแล้วพอเพลงนี้ออกไปแล้ว
ค่ะ
feedback จากแฟนๆของน้องเกรซเป็นยังไงบ้าง
ก็มี cover เพลงค่ะ
ส่งมาแล้วเหรอ
ใช่ก็จะแบบเอาลง YouTube ตั้งแต่วันที่ยังไม่ออกอะค่ะ
รวดเร็วนะ เฮ้ยจริงเหรอ
ตั้งแต่เพลงยังไม่ออกอะค่ะก็
แรงมากแต่คือเขาเห็นจากไหนเห็นจาก
เห็นจาก Daily ค่ะ The Star Daily ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบ cover มาบางทีบางคนก็เล่นกีตาร์มาบางคนก็เรียกแบบ cover เป็นเปียโนมาหรือบางคนก็เต้น
อืม
cover มาค่ะ
อืมเช่นนี้เอง
ค่ะ
รวดเร็วนะเดี๋ยวนี้ เนาะอันนี้ก็คือเป็นเพลงคนเจ้าชู้ของน้องเกรซและของน้องหญิงล่ะมาถึง
ค่ะ
ค่ะ
เพลงช้า
ไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะ
อืมเดี๋ยวแล้วเนื้อเพลงเพลงเนี้ยมันพูดถึงอะไรน้องหญิง
เออคือตรงตัวกับชื่อเพลงเลยค่ะก็คือไม่ใช่ก็คือไม่รักก็คือเขาบอกว่ารักเราแต่เขาบอกว่าเราไม่ใช่
อืมอืมอืม เออ เอ๊ะยังไง
มันขัดแย้งคือ
เออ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 
จะให้ความหวังทำไมจะกักเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนอาจจะเคยรักกันแล้วอยู่วันหนึ่งบอกว่าแบบก็ยังรักอยู่นะแต่เธอไม่ใช่สำหรับเราอะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืม อ๋อเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นประสบการณ์จริงหรือเปล่าน้องหญิงยังไงเนี่ย
มันเจ็บลึกๆ เอิมไม่ค่ะใช่ค่ะคือเขาก็คือหนูเป็นคนชอบเพลงหญิงเป็นคนชอบเพลงเศร้าเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นะเออเออเออ เออเพลงอะไรที่มันก็ได้ที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ชอบเพลงแบบว่า
จะรักจะชอบจะแบบเออเออเออ
ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพอพี่เขาให้เพลงนี้มาแบบโดนเหมือนกันแน่อย่างคิดว่า
อืม เออ
คือมันก็ไม่ได้ตรงตัวขณะที่จะบอกว่าตามเนื้อเพลงค่ะแต่รวมๆแล้วประมาณว่า
อืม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 
ให้กับว่าใครที่ให้ความหวังเราก็ได้แล้วก็หนูว่าคิดว่าคนอื่นก็จะรู้สึกเหมือนกันก็โดนเหมือนกันสำหรับคนอกหักอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าอย่างเวลาเราร้องเพลงอะไรที่มันเป็นซีนอารมณ์อะเราก็ต้องอินกับมันนะ
<laughs> ใช่ค่ะก็ดึงพวกความรู้สึกจริงมาบ้างที่เอามาประกอบกันกับแบบเรื่องจริงของเพื่อนบ้างคือเหมือนแต่งขึ้นมาเองบ้างอะไรเงี้ยเวลา
ใช่ไหม อืม อืม มโนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ใช่เราจะได้มีแบบ บิวตัวเองเต็มที่เวลาอัดนะคะเพราะว่า
เออ
ในห้องอัดเวลาฟังในวิทยุอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่อินคนดูก็จะไม่รู้สึกอะค่ะเพราะเขาไม่เห็นหน้าว่าเราแบบเศร้าขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม เออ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 แต่ว่าพอทำออกมาแล้วแฟนๆว่าแบบ
ค่ะ
feedback ยังไงบ้าง
เขาก็ชอบนะคะบอกโดนมากเลยเพราะมากเลยอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเพราะว่าไม่เคยคิดว่าเพลงแบบจะติดชาร์ตหรือว่าจะดังจะมีคนชอบคือแค่ได้ร้องเพลงค่ะเพลงตัวเองก็คือมีความสุขแล้วแต่ว่า
เออเออเออ ค่ะ อืม
feedback ดีมากทั้งสามเพืลงเลยค่ะ
อ ม เออซึ่งจริงๆแล้วอะแฟนๆของน้องๆทั้ง3คนน่ะไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรนะเขาก็จะแบบให้การสนับสนุนดีตลอด
ใช่ ใช่ค่ะ
มาโดยตลอด
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เพลงของน้องเกรซไปแล้วน้องหญิงไปแล้วมาเพลงของมาตังบ้าง
ค่ะ
เอออย่างที่บอกว่าอะไรนะได้เพลงก่อน ไม่นาน
ใช่ค่ะก่อนคอนเสิร์ตปิดไม่นาน
เออ มีใครแกล้งหนูหรือยังไง <laughs> ทำไมถึงได้ช้า
ก็เหมือนกับ เพลงก็คือส่งพี่บอยแล้วเราไม่ผ่านนะคะซึ่ง
อืมอืมอืม
แบบ ส่งไปแบบบางทีก็มันก็ดูโตกว่าวัยเกินไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็
ค่ะ
แบบจะทำให้เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักก็เหมือนกับแบบว่าอ้าวแล้วมาตังคนที่เป็นดีว่าหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงอ๋อก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะ
ก็เลยหาเพลงที่มันพอดีพอดีไม่ได้ใช่
ยังหาเพลงที่พอดีกับเราไม่ได้สักท
จีนมาเจอเพลงนี้มันก็รู้สึกว่าตรงกับเรามากที่สุดแล้วก็เหมาะกับเรา
อืมๆเพราะจริงๆเอาจริงน้องมาตาอายุเท่าไหร่นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 15ค่ะจะ16
อืม15จะ16เอ๊ะตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่นะเออนะเอาจริงๆแล้วอะด้วยช่วงชีวิตของน้องมาตังอะจะมีแฟนอกหักรักคุดอาจจะยังโอ๊ยไม่อินเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะก็เลยต้องแบบว่าใช้เวลาในการหาเพลงที่ใช่ของตัวเองสักหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเพลงนี้ของน้องมาตังเนี่ยนะคะชื่อเพลงว่า
อัศจรรย์ของหัวใจค่ะ
อัศจรรย์ของหัวใจเป็นเพลงที่มีความหมายยังไงอะน้องมาตัง
ใช่ค่ะ ก็เนื้อหาของเพลงคือไม่ใช่ร้องให้กับคนคนหนึ่งแต่ว่า
อืม
คือเราตีความให้เป็นแบบทุกคนที่เขาให้กำลังใจเรา มันเหมือนกับแทนคำขอบคุณแล้วก็เป็นแทนความรู้สึกที่เรามีต่อทุกๆคนที่เขาแบบคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจ มันเหมือนกับแบบว่า
จริงๆมันเหมือนเพลงที่มาตังร้องให้กับแฟนๆด้วยไหมด้วยเหมือนกันไหม
คน ใช่ค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยเรามีทุกวันนี้ได้หรืออะไรเงี้ยก็คือกำลังใจจากทุกๆคนอะไรแบบนี้เป็นเหมือนเพลงแบบตอบแทนเขา
ก็เพราะเขาใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเหมือนกับแทนคำขอบคุณค่ะแล้วก็อารมณ์แบบว่าเหมือนกับคนที่ให้กำลังใจเราอ่ะบางคนคือมาจากไหนก็ไม่รู้มาจากต่างที่
อืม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  อืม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 
แล้วเราไม่รู้จักแต่ว่าเรากลับกลายเป็นรักเขาโดยแบบไม่รู้เหตุผลเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องแบบไม่เคยคาดคิดเป็นเรื่องแบบอัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ทีนี้คือร้องเพลงทุกทีเวลาพวกเราร้องเพลงกันเนาะสามคนอ่ะก็จะมีเหมือนแบบว่าเราก็จะเอาเพลงชาวบ้านเข้ามาร้องอะไรแบบเนี้ยอุ้ยชอบเพลงของพี่เบิร์ดพี่คนนู้นคนนั้นคนนี้แล้วพอมามีเพลงของตัวเองอ่ะมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไงมันต้องแบบมันเกรงไหมว่าต้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันดีใจมากกว่า
ดีมันดีใจ
เออ
ดีใจค่ะ
มากกว่าคือแบบดี
เหรอ
ไปออกงานไม่ต้องใช้เพลงพี่คนอื่นแล้วได้ร้องเพลงตัว
เออนี่ไง
ใช
เอง
แอบเครียดนะถามจริงคือถ้าเป็นพี่พี่ก็จะแบบเราอ่ะเคยร้องเพลงของชาวบ้านเขาโอ๊ยเพราะนะมีแต่คนชมนู่นนี่นั่นพอมาเป็นเพลงของตัวเองแล้วอย่างเงี้ยแอบเครียดแอบแบบโอ๊ยแต่ละฉันจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
่ค่ะ
ไม่นะคะเพราะว่ามัน
ไม่เครียดนะคะ
ไม่
เป็นเพลงของเราค่ะเหมือน
มีไหม
มันเป็นเพลง
เออ
เขาแบบ
ของเราเราจะ
เออเออ
ยังไงก็ได้ค่ะ
ร้องยังไงก็ได้แต่ขอให้มันดีแค่นั้นนะคะ
อ๋อ
ใช่
ค่ะก็อย่างเพลงของหนูคือมันเป็นเพลงที่ความหมายบวกความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
นี่อืมอืม อืม อืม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 
มันก็แบบเพิ่มความสุขความดีใจที่เราได้มีเพลงของตัวเองด้วยมันก็ง่ายง่ายที่จะแบบส่งให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมแล้วแอบเปรียบเทียบคืออย่างเวลาเรามีเราเขาเรียกอะไรอ่ะเราเวลาเราร้องเพลงที่มันมีต้นแบบมาแล้วหรืออะไรเงี้ยกับเพลงที่ มันเป็นของเราแล้วเราต้องมาแบบเอ้ยฉันจะร้องแบบไหนให้โดนอะไรอย่างเงี้ยยากไหมหรือว่ามันมีคนคอยแนะนำเราอยู่แล้ว
ก็ สำหรับหนูมันก็ยากยากตรงเป็นคนเริ่มต้น
เออคืออย่างถ้าสมมติว่าเราเคยได้ฟังเอ้ยคนพี่คนนี้เขาร้องอ๋อแนวนี้เป็นอย่างนี้สูงต่ำตรงนี้แต่พอมาเป็นเพลงของเราเองอย่างเงี้ยเราได้แบบพี่คะหนูว่าเพลงนี้มันควรจะเสียงต่ำลงหน่อย
เริ่มต้นคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีเหมือน
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ก็มีเหมือนกับเรา
แนะนำแบบถ้า
เออ
คือเขาก็จะเหมือนกับให้เราเป็นตัวของตัวเองก่อนคือ
เสนอไปอะไร
อืม
ดับแรกคือเป็นตัวของตัวเองแล้วก็
ก็คือให้เนื้อเพลงมาเธอจะร้องยังไง
ใส่เต็มเลยค่ะ
อัน
ใช
ก็เรื่องของ
ใช่
่
เธออะไรอย่างงี้เหรออ๋อ่
ค่ะอันไหนที แบบ มันมากเกินไปเขาก็จะแบบให้ลดลงแล้วก็แก้ไขอะไรอย่างนี้อย่างหนูก็จะมีเพิ่ม
อืม
ad-lib ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันถ้าเกิดฟังของศิลปินคนอื่นแล้วก็เหมือนกับแบบ เออเขาทำอารมณ์แบบนี้เราก็ต้องทำอารมณ์แบบเขาแต่ส่วนของเราเราต้องแบบคิด feeling เองต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำหรับหนูมันก็ยากนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
เออ แต่สุดท้ายหนูก็ทำได้ค่ะเอออย่างของน้องหญิงล่ะยากไหม
ก็ยากค่ะเพราะว่าต้องอินสุดๆเหมือนกันแล้วก็
อืม
เปลี่ยนวิธีการร้อง
อืม
โดยการแบบว่าปกติจะร้องล็อกๆกับกระแทกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือเป็นแบบ
เออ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 
soft rock ก็คือ soft ลงแล้วก็เหมือนที่บอกว่ามี
เออเออ
ลมเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เพลงดูแบบว่า เศร้ามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องกินใจ
เออเออเออ dark อีกนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราร้องแบบ ไม่อินเงี้ย
เออ
คนดูก็ไม่รู้สึกเหมือนที่บอกค่ะ
เออ อืมเช่นนั้นไปนะส่วนน้องเกรซนี่ก็ร้องไปโยกไปก็น่าจะโอเคเนาะไม่ได้ดราม่าด้วยเพลงของน้องเกรซก็จะแบบ
ค่ะ ก็โอเค ไม่ดราม่า
เออไม่ได้ดราม่าฟังแบบ
มันยากตรงเซ็กซี่นะ
นี่แหละตรงนี้แหละยากใช่ไหม
ยากอะ
โอ้เดี๋ยวพี่สอนให้วันหลังอ่ะเออ <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลงานของน้องๆทั้ง3คนที่ส่งมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีผลงานอื่นๆอะไรเงี้ยได้พูดคุยอีกบ้างไหมยังไง
ก็ของหนูก็จะเป็นเพลง รักให้พอดีค่ะ
อืม
ร้องนำโดยพี่เบิร์ดส่วนหนูจะคอรัสกับพี่แก้มค่ะก็เป็นเพลงประกอบละครบัลลังก์เมฆจะอยู่ไตเติ้ลท้ายของละครเลยค่ะก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะเร็วๆนี้
อืม เหรอออกหรือยังยังไง
ยังค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้ใช่ค่ะ
อีกแป๊บหนึ่งอ๋ออุ้ยได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดด้วยเหรอเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ย
มีแต่คนอิจฉามาตังแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม
ตื่นเต้นและแบบ
หนูอิจฉาค่ะ
เออยังไงล่ะ
ดีใจมาก
เออเออเออ
ที่แบบ คือด้วยความที่หนูแบบชื่นชอบพี่เบิร์ดมากๆอยู่แล้วแล้วก็เหมือนกับความฝันจริงๆของหนูก็แบบอยากร่วมงานกับพี่เบิร์ดอยากเป็นแบบถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็อยากเป็นเกรซให้พี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบโหได้มาร่วมงานในเพลงของพี่เบิร์ดก็แบบดีใจแล้วก็อยากจะแบบทำให้มันแบบสุดๆแล้วก็เต็มที่อะค่ะ
อืม เออเออ อืมอืมอืม เออ เพราะว่าอย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยพี่อยากเชื่อว่าจะเป็นความฝันของทุกคนเลยว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นนักร้องอะชีวิตหนึ่งอะ ยังไงฉันก็อยากจะเจอกับพี่เบิร์ดสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หุยมาตังอะทำบุญด้วยอะไรอะ
แต่พวกเราเคย
เออ
บุญ
เจอ
เจอ
ก็
เออ
กันแล้วค่ะ
เค
ห้าคนนั้นรอบห้าคนสุดท้าย
ยร้องเพลงกับพี่เบิร์ดตอนอยู่ในคอนเสิร์ต
ตอน ในวีพี่เบิร์ดอะค่ะ
วีคพี่เบิร์ดใช่ค่ะ
ได้ร้องเพลงด้วยกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วความฝันตังก็คือแบบอยากร้องสองคน
เออนี่ไงเอออะไรแต่มีพี่แก้มมาด้วยนะใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือพี่แก้มก็คือเหมือนกับเขาช่วยเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทั้งสองคนเลย
อืมอืมอืมนะคะชื่อเพลงว่าอะไรนะ
รักให้พอดีค่ะ
รักให้พอดีนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกนานไหมน้องมาตัง
ไม่นานค่ะ
อีกแป๊บนึงสักพักหนึ่ง
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะ
อาทิตย์สองอาทิตย์
ได้ฟังกันแล้วค่ะ
ค่ะนะคะแล้วได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดได้อะไรดีๆจากพี่เบิร์ดมาบ้าง
ก็ได้คำแนะนำแบบหลายอย่างเลยแบบเวลาร้องเพลงเขาก็จะบอกว่าอย่าไปคิดมากให้แบบร้องออกมามันคือความสุขของเรา
อืม อืม
คือการร้องเพลงเป็นสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปเครียดหรืออย่าไปแบบกังวล
อืมอืมอืม ค่ะ
ให้แบบปล่อยออกมาเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ดจะพูดแบบเสียงหล่อๆเหมือนทีไหมอย่าไปคิดมากอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะแบบ
ประมาณนั้นไหม
ฟัง
จริงเหรอ
คือ ความจริงความรู้สึกของคนฟังอย่างนี้มันต้องแบบตั้งใจฟังแต่คือหนูเขินมาก
อืม อ๋อเหรอ
หนูเขิน
เออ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 
เขินพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ดีใจค่ะดีใจ
ค่ะนะคะแต่เชื่อว่าแฟนๆของน้องมาตังเนี่ยก็จะติดตามกันอยู่ตลอดแหละว่ามีผลงานอะไรยังไงบ้างน้องมาตังก็จะมีเพลงที่ร้องกับพี่เบิร์ดกับพี่แก้มนะคะน้องหญิงน้องเกรซจะยังไง
ค่ะ
ต่อไปอีกไหมหลังจากนี้
ก็แล้ว
ก็
มี
แต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสอะค่ะ
ให้โอกาสค่ะ
ละครอะไรอย่างงี้มีไหม
โอ้ยยังไม่
โอ้ยพี่หญิงน่าจะ
ติดต่อมายัง
โอ้โห
ได้ค่ะพี่หญิงได้
ติดต่อมายัง
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลก่อนดีกว่า
เชียร์พี่หญิง
เอาซิงเกิลก่อน่
ค่ะใช ค่ะ
ค่ะก็เอาแบบว่าทำเพลงให้แบบว่าทะลุชาร์ตแต่ละที่ไปก่อนอะไรแบบ
<laughs>
ค่ะ
นี้ นะคะแล้วเพื่อนๆที่เหลือล่ะจะมีซิงเกิลอะไรตามมาอีกไหม
อันนี้ไม่ทราบจริง
ก็เดี๋ยว ถ้ามีเดี๋ยวเขาคงมาฝากกันค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็น3สาวก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะล็อตแรกเลยนะคะจาก
ใช่
The Star 11
ค่ะ
นั่นเองนะคะเอาล่ะคุณผู้ฟังเนอะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆทุกคนด้วยกันละกันนะคะมาถึงตอนนี้หลายๆคนเนี่ยพอเสร็จจากบ้าน The Star 11 แล้วหลายๆคนก็ยังคงติดตามน้องๆกันอยู่มีช่องทางไหนบ้างอะไรนะ Facebook Instagram อะไรแบบนี้สำหรับใครที่อยากจะ
ก็
ดาวน์โหลด
ติดตาม
Facebook Facebook Fanpage แล้วก็ IG นะคะก็คือ Exact Music ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราผ่านทางนี้ได้ค่ะ
ก็เพลงพวกเรา3คนก็ดาวน์โหลดได้เลขเดียวกันค่ะกดดอกจัน1235009แล้วกดโทรออกค่ะหรือว่า
เออ ค่ะ
ๆ iTunes และ KKBOX ค่ะ
iTunes แล้วก็ KK Box ค่ะ
เดี๋ยวดอกจันยังไงนะดอกจัน1 2 3
1235009
1235009
รหัสดาวน์โหลดเดียวกันทั้ง3คนเลยค่ะ
5009 อ๋อเหรอแล้วเวลากดโทรออกเข้าไปแล้วบอกว่าชื่อเพลงหรือว่ามันก็จะได้ทั้ง 3เพลงเลย
ใช่ค่ะ เลือกเพลง
ได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีก็
เลือก 3เพลงเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แพ็คเลยค่ะ3 เพลงใช่
เป็นแพ็คไปเลย
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะหรือไม่ก็ขอมาที่ OK Love เนี่ยแหละ
ค่ะ
นี่นะคะแล้วก็ติดตามผลงานของน้องๆทุกคนด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะงั้นเดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนฝากผลงานให้กับคุณผู้ฟังชาว OK Love หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงของน้องๆทั้ง3คนด้วยนะคะเริ่มมาจากใครก่อนดี
เกรซก็ได้ค่ะ
น้องเกรซก่อนค่ะ
ก็ฝากเพลงของเกรซด้วยค่ะเพลงซิงเกิลแรกของเกรซนะคะเพลงคนเจ้าชู้ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะเพลงของหญิงนะคะไม่ใช่ก็คือไม่รักค่ะก็ชอบเพลงแนวช้าๆดราม่าเล็กๆก็อย่าลืมติดตามฟังกันด้วยนะคะ
ค่ะก็เพลงของมาตังนะคะชื่อเพลงอัศจรรย์ของหัวใจค่ะก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามแล้วก็ได้ฟังกันเยอะๆค่ะ
นี่นะคะขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากๆเลยเนาะเดี๋ยวยังไงช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อยต้องไปบอกว่ามีงานทุกวันไหมมีงานกันทุกวันไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ เกือบทุกวันนะตอนนี้ทุกวัน
เกือบทุกวันนะคะยังไงก็สู้ๆมีกำลังใจจากเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วเนี่ยพี่เอ๋ว่าไปแบบว่าไม่หมดแรงแน่ๆเนาะนะคะส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงของน้องๆทั้ง3คนนะคะเอาเป็นว่าส่งทั้ง3คนกลับบ้านด้วยเพลงอัศจรรย์ของหัวใจนะคะแล้วก็ไม่ใช่ก็คือไม่รักรวมไปถึงคนเจ้าชู้ด้วยวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง3คนด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
หัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น สิ่งที่ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน กลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น กับสิ่งที่ไม่น่าเกิดก่อตัวเป็นความรักและผูกพัน จากวันที่ว่างเปล่ากลับกลายเป็นเงาที่ไม่ห่างกัน เหตุบังเอิญใช่หรือเปล่าแต่เป็นฟ้านำพาเธอมาโดยไม่ตั้งใจ เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้น ให้อัศจรรย์ของหัวใจ อาจเป็นฝันที่มากกว่าฝันเมื่อมีเธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ที่ฟ้านำพาเธอมาโดยไม่ตั้งใจ เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารั เธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัวใจ
อัศจรรย์ของหัวใจนะคะจากน้องมาตังเดอะสตาร์11ค่ะคุณผู้ฟังนะคะชั่วโมงนี้